เราจะพากันไปดูว่า DR คืออะไร และทำไมมันถึงง่าย อยากเป็นเจ้าของหุ้นเทคโนโลยีอย่าง Apple อยากเป็นเจ้าของหุ้นที่ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าระดับโลกอย่าง Tesla สวัสดีครับ นี่คือรายการ DR Opportunity รายการที่จะพานักลงทุนทุกคนไปเปิดโลกการลงทุนต่างประเทศผ่าน DR กัน ผมเชื่ออย่างหนึ่งนะครับว่านักลงทุนในประเทศไทยหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยมีความฝัน น่าจะเคยมีความคิดว่าอยากเป็นเจ้าของหุ้นตัวใหญ่ๆ ดังๆ ระดับโลก อยากเป็นเจ้าของหุ้นเทคโนโลยีอย่าง Apple อยากเป็นเจ้าของหุ้นที่ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าระดับโลกอย่าง Tesla เมื่อก่อนเราอาจจะต้องเปิดบัญชีการลงทุนต่างประเทศ พอลงทุนต่างประเทศไปปุ๊บ เราก็ไม่รู้ว่าเงินเหล่านั้นเนี่ยจะต้องเอามาเสียภาษีในปริมาณที่มากเท่าไหร่ นอกจากนั้นเรื่องค่าเงินอัตราแลกเปลี่ยน การซื้อหุ้นต่างประเทศนะครับ เป็นการซื้อหุ้นโดยใช้สกุลเงินอื่นที่ไม่ใช่สกุลเงินบาท เราจะไปซื้อหุ้น Apple หุ้น Tesla เขาขายเป็นสกุลเงินดอลลาร์ แต่เราถือเงินในสกุลไทยบาทอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนหุ้นต่างประเทศ เมื่อก่อนอาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนต่างๆ ที่เราอาจจะทราบได้ยาก แต่วันนี้ทุกคนทราบไหมครับว่าเรามีผลิตภัณฑ์การลงทุนใหม่ที่ชื่อว่า DR ออกโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เครื่องมือในการลงทุนที่เราจะพูดถึงกันวันนี้นะครับ ชื่อว่า DR หรือว่า Depository Receipt DR เนี่ยเป็นใบสำคัญแสดงสิทธิ์ชนิดหนึ่งที่ซื้อขายกันอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับสำหรับเนื้อหาของรายการในวันนี้นะครับ เราจะพากันไปดูว่า DR คืออะไร และทำไมมันถึงง่าย ก่อนอื่นนะครับทุกคนเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า DR คืออะไร DR เนี่ยถ้าจะอธิบายง่ายๆเลยนะ DR ก็เหมือนกับใบรับรองสิทธิ์นั่นเอง เป็นตัวที่รับรองสิทธิ์ของเราในการลงทุนในหุ้นต่างประเทศ โดยที่ DR นะครับจะต้องมีผู้เล่นสำคัญอีกสองคนก็คือ หนึ่ง ผู้ออก สอง ผู้ซื้อผู้ขายนะครับผู้ออก DR เนี่ยเขาจะเป็นบริษัทหลักทรัพย์ที่ได้รับการอนุมัติจากสำนักงานกลต.ว่าคุณน่ะมีสิทธิ์ในการออก DR เพื่อเข้าไปเทรดในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้ สอง ผู้ซื้อผู้ขายก็คือนักลงทุนอย่างเราเนี่ยแหละครับ นักลงทุนอย่างเราเนี่ยการลงทุนต่างประเทศเมื่อก่อนอาจจะเป็นเรื่องยาก วันนี้เราลงทุนผ่าน DR ได้ วิธีที่เราทำง่ายมากครับ เข้าไปกดซื้อ DR ตัวหนึ่ง เหมือนกับเรากดซื้อหุ้นไทยหนึ่งตัวนั่นแหละครับ เพียงแค่นี้เราก็สามารถลงทุนผ่าน DR ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยของเราได้แล้วครับ ต่อไปนะครับ เรามาทำความเข้าใจในรูปแบบและประเภทของ DR ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยของเราว่ามีกี่รูปแบบมีกี่ประเภทกันนะครับ โดยหลักๆนะทุกคน DR จะมีอยู่สองรูปแบบ รูปแบบที่หนึ่งก็คือหนึ่งหุ้นต่างประเทศต่อหนึ่ง DR ในประเทศไทย รูปแบบที่สองก็คือหนึ่งหุ้นต่างประเทศต่อหลาย DR ในประเทศไทย สาเหตุที่ต้องเป็นแบบนี้นะครับ เราทุกคนก็ทราบกันอยู่แล้วว่าในการลงทุนหุ้นต่างประเทศบางตัวเนี่ย ราคาหุ้นน่ะมีราคาที่สูงมากๆ ทำให้นักลงทุนหลายๆ คนอาจจะไม่สามารถเข้าถึงหุ้นต่างประเทศดีๆ ในบางตัวได้ การที่เราเอาหุ้นต่างประเทศมาซอยมาย่อยเป็นกลุ่มเล็กๆ ผ่าน DR มันก็ทำให้นักลงทุนในประเทศไทยเนี่ยสามารถไม่ต้องใช้เงินลงทุนเยอะ แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นเจ้าของหุ้นระดับโลกได้ เรามาดูเรื่องผลตอบแทนของการลงทุนใน DR กันบ้างดีกว่าครับ การลงทุนใน DR นะทุกคนก็ได้รับผลตอบแทนคล้ายๆกับการลงทุนในหุ้นนั่นแหละ โดยที่การลงทุนใน DR เนี่ยจะได้รับผลตอบแทนออกมาแบ่งเป็น สอง ส่วน หนึ่ง Capital Gain หรือว่าส่วนต่างของราคาซื้อขาย เราซื้อ หนึ่ง บาท เราขาย สอง บาท เรามี Capital Gain หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนนี้คือส่วนต่างของราคาซื้อขาย นักลงทุนใน DR ก็สามารถได้รับผลตอบแทนในส่วนนี้นะครับ ส่วนที่ สอง เหมือนกับหุ้นเลยครับ คือเงินปันผล แม้ว่าเราจะลงทุนหุ้นแม่ผ่าน DR ก็ตาม แต่เราก็ยังมีสิทธิ์ในการได้รับเงินปันผล เปรียบเสมือนกับเราเนี่ยถือหุ้นแม่ตรง โดยที่ผู้ออก DR นะครับจะนำปันผลจากหุ้นแม่เนี่ยมาจ่ายให้พวกเราอีกครั้งหนึ่ง สาม ข้อดีของ DR ที่คุณต้องรู้มี สาม อย่างนะครับ หนึ่ง DR สามารถช่วยให้พวกเราสามารถกระจายความเสี่ยงของการลงทุนได้ง่ายขึ้น DR อย่างที่พวกเรารู้นะครับเป็นการลงทุนหุ้นต่างประเทศผ่านตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยของเรา เพราะฉะนั้นจากเมื่อก่อนที่นักลงทุนไทยเนี่ยลงทุนกระจุกตัวอยู่ในหุ้นไทยเป็นหลัก วันนี้นักลงทุนที่ลงทุนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ก็สามารถกระจายการลงทุนไปในหุ้นต่างประเทศผ่าน DR ได้แล้ว ที่สำคัญนะครับ การลงทุนผ่าน DR ยังคงได้รับศักดิ์และสิทธิ์เปรียบเทียบใกล้เคียงกับการลงทุนในหุ้นแม่โดยตรง ไม่ว่าจะเป็นการรับเงินปันผล หรือสิทธิ์ในการเพิ่มทุนหุ้นต่างๆนะครับ สอง ซื้อง่ายขายคล่อง นักลงทุนที่ซื้อขายหุ้นอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ไม่ต้องเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ใหม่ที่อยู่ในต่างประเทศนะครับ และที่สำคัญไม่ต้องแลกเงินด้วยครับ เพราะว่า DR ที่อยู่ในประเทศไทย ราคาของเขาได้รับการแปลงเป็นสกุลเงินบาทเรียบร้อยแล้วครับ DR แต่ละตัวที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ ก็จะมีสภาพคล่องที่ค่อนข้างสูง เพราะว่าตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยกำหนดให้มี Market Maker หรือผู้ดูแลสภาพคล่อง ที่จะเป็นคนดูแลสภาพคล่องของ DR แต่ละตัว ให้เพียงพอต่อปริมาณการซื้อขายในแต่ละวันนะครับ สาม การลงทุนใน DR มีข้อได้เปรียบทางภาษี นักลงทุนหลาย ๆ คนที่ลงทุนในต่างประเทศ อาจจะได้เคยเห็นข่าวที่เกี่ยวกับภาษีการลงทุนในต่างประเทศนะครับ แต่ DR เป็นหลักทรัพย์ที่ซื้อขายอยู่ในประเทศไทย เพียงแต่มีการลิงก์ราคากับหุ้นในต่างประเทศ ดังนั้นเมื่อ DR เป็นหลักทรัพย์ที่อยู่ในประเทศไทย นักลงทุนที่ลงทุนใน DR จะไม่เสียภาษีที่เรียกว่า Capital Gain นะครับ ข้อนี้แหละคือข้อได้เปรียบที่เราลงทุนใน DR แล้วได้เปรียบการลงทุนหุ้นต่างประเทศโดยตรง เรามาดูตัวอย่าง ห้า DR ที่ซื้อขายในประเทศไทยกันดีกว่าครับ ตัวที่ หนึ่ง Apple แปดสิบ เป็นการอ้างอิงหุ้น Apple ออกโดยธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงไทยรหัส แปดสิบ นะครับในการออก DR ตัวที่ สอง Tesla ศูนย์หนึ่ง อ้างอิงหุ้น Tesla ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าชั้นนำของโลก รหัส ศูนย์หนึ่ง คือ บี แอล เอส หรือว่าบัวหลวง Security เป็นผู้ออก DR ตัวนี้นะครับ สาม NVIDIA สิบเก้า อ้างอิงหุ้น NVIDIA ผู้นำด้านการผลิตชิป จี พี ยู และ เอ ไอ สิบเก้า คือโบรกเกอร์หยวนต้า หยวนต้าเป็นผู้ออก DR นี้นะครับ สี่ บาบา แปดสิบ อ้างอิงหุ้นอาลีบาบา ยักษ์ใหญ่ อีคอมเมิร์ซ จากประเทศจีน รหัส แปดสิบ เหมือนกับ Apple เลย คือ เค ที บี หรือว่ากรุงไทยแบงก์เป็นผู้ออกนะครับ ห้า ASML ศูนย์หนึ่ง อ้างอิงหุ้น ASML Holding บริษัทจากเนเธอร์แลนด์ ผู้ผลิตเครื่องจักรในอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ชั้นนำของโลก ศูนย์หนึ่ง คือ บี แอล เอส หรือว่าบัวหลวง Security เป็นผู้ออกหลักทรัพย์นี้นะครับ จากตัวอย่าง ห้า DR ที่ยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นะครับ เราจะเห็นว่ามีทั้งหุ้นยุโรป หุ้นเอเชีย หุ้นชั้นนำต่างๆ ที่เราสามารถเข้าไปใช้เป็นเครื่องมือกระจายการลงทุนไปในหุ้นต่างประเทศกันได้ วันนี้เรารู้จักกันแล้วว่า DR คืออะไร มีกระบวนการการทำงานอย่างไร และที่สำคัญเนี่ยเรารู้กันแล้วว่า DR จะเข้ามาช่วยเรากระจายการลงทุนได้อย่างไร แล้วพบกันใหม่กับรายการ DR Opportunity ในตอนหน้า วันนี้สวัสดีครับ